แต่ว่าเร็ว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 
เสียดายมาก เธอรู้ไหม คนดูตรงนี้สามเอ็ดคนแล้วนะ
งั้นรอก่อนแป๊บนึง
เป็นการไลฟ์สด
แต่ว่าเราเรายังอยู่ เรายังอยู่นะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับร้านแว่นตา GIFTGREATS นะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการไลฟ์บนแอปสีแดงค่ะ
ทุกคนเขาจะได้ยินเสียงเราอยู่
ร้านแว่นตา GIFTGREATS นะคะ เดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆกับคน สามสิบเอ็ด คน <laughs> ตอนนี้นะคะร้านแว่น GIFTGREATS มีทั้งหมด
อ่ามาแล้ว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 
ห้า สาขานะคะมีที่พระรามสอง
ปิดประตูหน่อยครับ
ศาลายา บางนา บางใหญ่ เกษตรค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้แมปนะคะ สามารถทักที่แพลตฟอร์มใดก็ได้ค่ะ แอดมินเราตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อ่าเมื่อกี้พอจอดำแล้วก็หาย
อาจจะไม่ถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบตั้งแต่ เก้าโมงถึงตีสองค่ะ
อืม
<laughs> ขอพูดใหม่ เดี๋ยวพูดผิดแบบ เฮ้ย ฉันทักตอนตีห้าห้าห้า ทำไมไม่มีคนตอบ อ๋อ แอด แอดมินหลับค่ะ
อ๋อเออเมื่อกี้จะพูดถึงพวกแว่นแบรนด์ใช่ไหมครับ ก็จะมีแบรนด์ที่แบบ story น่าสนใจก็จะมีพวก Dior Dior ก็น่าสนใจเป็นเป็นแบรนด์ที่ story ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ว่าคราวนี้มันจะไม่ได้อยากเล่าเพราะว่ามันเป็นในนี่ไง เขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นกำเนิดจากกระเป๋า
อืม
ถ้าง่ายๆก็คือ Dior ตัวผู้ก่อตั้งเขาก็เหมือนก่อตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วก็เหมือนโดนระหองระแหงกับพ่ออะจริงๆคนที่เขาเริ่ม Dior นะเขาตัวเขาเองอะชอบแฟชั่นมากแต่คราวเนี้ยหาที่วางเหรอครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเล่าก่อนตัวเขาเองเนี่ยชอบแฟชั่นมากแต่คราวนี้ทางด้านคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยด้วยความที่ประเทศเขาฝรั่งเศสอะก็จะค่อนข้างแบบเฮ้ยเป็นแฟชั่นมาถ้าบ้านเราเมื่อก่อนก็เต้นกินรำกินอะแบบมาเป็นแฟชั่นได้ไงเพราะฉะนั้นไปเรียนพวกการทูตซะนะเจ้าของ Dior แกก็เลยไปเรียนพวกการทูตอ่ะว่าไงครับ
อยากเมื่อกี้มีคนถามอยาก อยากได้เลนส์ที่ไว้สำหรับหน้าจอ
เลนส์ที่สำหรับ
มีเลนส์อะไรบ้างคะ
เลนส์ที่สำหรับหน้าจอเหรอเลนส์ที่สำหรับหน้าจอมี
เลือกไม่ถูกเลย เห็นเขาบอกเลนส์นั้นก็ดีเลนส์นี้ก็ใช่
เปิดก็มันมีเยอะจริงๆนะมันก็เลยตอบได้ยาก
เอายี่ห้อที่เราขายดีก็โตไกกับนิคอนดีกว่า
แยกก่อน
อ่ะยังไง
ผมขอพูดในการที่ให้ลูกค้าไปตัดสินใจนะเราจะไม่แบบว่าเลือกอันนี้นะครับเลนส์สำหรับหน้าจอนะอุ๊ยกล้องเอียงมาแล้วครับ
เออ ทำไมเอียงอ่ะ
กล้องนี้กล้องนี้
อืม
เลนส์ที่ใช้หน้าจอนะครับต้องดูก่อนว่าปัญหาของเราคืออะไรปัญหาที่เราใช้หน้าจอเนี่ยเราเกิดจากการที่เราโดนแสงหน้าจอจ้าแล้วเราไม่ปวดตาหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากการที่เราแบบมองจอแบบเป็นระยะใกล้
อืมบาง
เวลานาน
บางคนเขายังแยกไม่ออกเลยนะว่าเขาปวดตาเพราะอะไร เพราะแสงสีฟ้า หรือเพราะเขา
น้ำตาไหลหรือเปล่า
หรือเพราะเขาเพ่งแน่ๆ
ถ้าน้ำตาไหลก็จะเพราะแสงแต่ถ้าแบบปวดตาแบบปวดหัวอะ
เพ่งแบบทั้งวันอะไรเงี้ย อืม
อันนั้นน่ะเกิดจากการเพ่งและส่วนใหญ่จะเกิดจากการเพ่งคราวนี้เนี่ยทำไมมันถึงเกิดจากการเพ่งครับเพราะว่าลองคิดดูนะสมมุติอันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือนะ
อ๋อ
เวลาที่เรามองไกลใช่เปล่า
อ่ะ
ตาเราก็จะรีแลกซ์ทั่วไปอะ มองไกลชิล
อืม
ๆ แต่พอเรามองใกล้เมื่อไรปุ๊บ ตาเราเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการหนึ่งครับ
อ่ะ
เขาเรียกว่า accommodation ครับ มันจะเพ่ง อืด เหมือนแบบ เหมือนเรายกของอะ เราต้องออกแรงกล้ามเนื้อยกของ
อื ม
ยกของแป๊บเดียว เมื่อก่อนนี้ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้ยังไม่มาไม่เท่าไรอะ ก็แบบดูนิดหนึ่ง ดูหนังสือพิมพ์นิดหนึ่งวาง ก็เหมือนเรายกของแป๊บหนึ่งแล้วก็วาง แต่คราวนี้เนี่ย ณ ปัจจุบันครับ ไอ้พวก device พวกนี้มันมาเยอะมาก เราดูมันทั้งวันครับ เปรียบเสมือนกับการยกของทั้งวันครับ ทำให้มันหนัก ไอ้วิธีการแก้พวกนี้เนี่ย เราต้องไปใช้เลนส์ที่มันมีกำลังเลนส์มาเสริมเรา ทำให้เราเพ่งน้อยลง หรือว่าเรายกของหนักน้อยลงนั่นแหละ ก็คือเลนส์ที่มีตอนนี้ในตลาดถ้าเป็นฮิต ๆ ก็จะมีเป็นตัวของ Crizal Eyezen นะครับ
อ๋อ
หรือว่าถ้าเป็นของ ที โอ จี ก็จะเป็น One Enhancer นะครับ แล้วก็มีตัวของ ที โอ จี มีอีกอะ เป็นของค่ายตัวของ Scene อะ พวกนั้นน่ะ อันนั้นก็จะมีม
อ้าวอันนั้นเป็น progressive ไม่ใช่เหรอ
ไม่ จะมีอันหนึ่งอะ ผมจำชื่อไม่ได้ ติดติด
รถเพ่งเหรอ
ติดติดอยู่ที่ปาก ใช่ครับ เป็นของอันนั้นก็ดี เป็นเลนส์สำหรับไอ้นี่เลย หน้าคอมเลยอะ อันนั้นน่ะ อันนั้นก็ดีนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ inbox ไว้ เดี๋ยวผมไปต่อนะ ผมติดชื่อเลนส์ติดอยู่ที่ปากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากปัญหาพวกนี้แหละ พวก เอ่อ เวลาที่เราเพ่งมองใกล้เสียมากกว่า แสงก็จะมีส่วนบ้างนิดหนึ่ง แต่แสงเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดโดยชัดเจนขนาดนั้น คือปัญหาที่เราจะต้องไปป้องกันแร แสงสีฟ้า แล้วเราต้องใช้เลนส์ป้องกันแสงสีฟ้าเนี่ย มันคือปัญหาระยะยาว
อืม
แต่